เกมนี้คือ Ragnarok Origin เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ที่หลายคนนั้นยังไม่ทราบรายละเอียดของเกม และก็มีคำถามจากผู้เล่นมากมายจากภาคอื่นๆ สำหรับคลิปวิดีโอ อี พี ที่ เก้า นี้นะครับผมจะมาพูดถึงสิ่งที่เราจะต้องทำในแต่ละวันสำหรับในเกมนี้ แต่ต้องแจ้งคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าข้อมูลภายในคลิปวิดีโอนี้เป็นข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ไต้หวัน ซึ่งจะมีสิทธิ์เข้าเซิร์ฟ SEA ที่จะมาในลำดับถัดไป เพราะฉะนั้นหากมีข้อมูลที่ผิดพลาดหรือว่าข้อมูลไม่ตรงกันกับเซิร์ฟเวอร์ SEA เมื่อ Ragnarok Origin นั้นเปิดให้บริการก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจติดตาม trick การเล่นต่างๆนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์และแชร์กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆก่อนใครจากช่อง โฟร์ เอ็ม Channel นะครับ และภายในช่องนี้นะครับก็สามารถกดสมัคร Member เป็นสมาชิกก็จะได้รับยศนะครับที่หลังชื่อแบบเท่กว่าใครเลย และสามารถใช้สติกเกอร์จากของผมเองนะครับเวลาที่คอมเมนต์ได้ด้วย หรือจะกด Super Thanks Donate เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับก็แล้วแต่จะกรุณาเลย ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่สนับสนุนผมนะครับก่อนจะไปรับชมผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำร้าน Over Top Up บริการเติมเกมมือถือมีความปลอดภัยเป็นที่หนึ่ง ให้บริการมาอย่างยาวนานให้คุณนั้นเติมเกมถูกกว่าเติมเอง และหากว่าเกม Ragnarok Origin นี้เข้าเซิร์ฟ SEA นะครับผมก็ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดร้านนี้ หรือเกมอื่นๆก็สามารถเติมได้นะครับสามารถทักไปที่แฟนเพจสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากสนใจก็กดลิงก์ที่อยู่ใต้คำอธิบายของคลิปนี้ได้เลยนะครับมาเริ่มกันด้วยเรื่องการฟาร์มของเกมนี้ใน หนึ่ง วัน ระบบฟาร์มจะมีอยู่ สอง อย่างนั่นก็คือ Battle Time แล้วก็ Freya Luck ครับ Battle Time จะอยู่ทางขวาของหน้านี้ครับ ใน หนึ่ง วันเราจะได้มาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที ถ้าเราฟาร์มครบตามจำนวนแล้ว นอกเหนือจากนี้ถ้าเราไปฟาร์มต่อเราจะได้ อี พี แล้วก็ job หนึ่งหน่วยเท่านั้นครับ ถ้าหากว่าหมดแล้วเราก็ต้องรอตีห้ารีเซิร์ฟนั่นเอง Battle Time จะไม่สามารถกดปิดโดยตรงได้ จะทำงานตลอดเวลาจนกว่าจะครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที ยกเว้นแต่ว่าเราจะกดเปิดใช้ Freya Luck เมื่อเปิดใช้แล้วจะส่งผลให้ Battle Time หยุดทำงานทันทีนะ Freya Luck เราจะได้มาหลังจากที่เราทำพวกไดอารี่จนค่า Activity ครบ หนึ่งร้อย หน่วยครับเมื่อครบแล้วเราจะได้ Freya Luck มา สามสิบ นาทีต่อวัน สามารถเก็บสะสมได้สูงสุด สองร้อยสิบ นาที ถ้าวันไหนไม่ว่างเราก็สามารถเก็บไปฟาร์มวันอื่นทีเดียวได้ Freya Luck จะทำงานก็ต่อเมื่อกด Unlock เท่านั้น เมื่อเปิดแล้ว Battle Time จะไม่มีผลรวมกันหรือว่าไม่ทำงานนั่นเอง ทีนี้เจ้า Freya Luck จะเหมือนเป็นโหมดของการฟาร์มของ เพราะจะช่วยเพิ่มอัตราการ drop เพิ่มอีก หกเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของตัวนี้ไม่รวมการ์ดนะ Battle Time และ Freya Luck จะใช้เวลาในการฟาร์ม หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีหรือว่า สาม ชั่วโมงต่อวันสำหรับในส่วนนี้คนที่ไม่มีเวลาสามารถใช้ candy เพื่อลดระยะเวลาในการฟาร์มของ Battle Time ได้ครับ candy นั้นจะสามารถผสมกันได้จากคูณสองเป็นคูณสาม จากคูณสามเป็นคูณหกครับ ซึ่งส่วนมากแล้วจะใช้กันแค่คูณสองแล้วก็คูณสามเท่านั้น ทีนี้เวลาที่เราจะใช้ในการฟาร์มจะเหลือแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ส่วน Freya Luck จะไม่สามารถลดระยะเวลาในการฟาร์มได้ แต่สามารถใช้ Bubble Gum เพื่อเพิ่มอัตราการ drop ได้ครับ หมายถึงว่าเมื่อของ drop เนี่ยครับเราก็จะได้ของ drop double นั่นเอง ไม่รวมการ drop การ์ดนะ ซึ่งเราสามารถผสม Bubble Gum เหมือนกับการผสม candy เป็นระดับถัดไปได้เช่นเดียวกันครับ ถัดไปจะเป็นส่วนของ Daily Quest ส่วนนี้จะมีลักษณะเหมือนกับ Quest Board แต่ว่าเราจะสามารถเลือกทำได้อย่างอิสระนะครับในภาคนี้ แล้วแต่ว่าเราจะไปทำอันไหน ในหนึ่งวันนะครับเราจะได้ตั๋ว Daily มาขึ้นอยู่กับเลเวลนั้นๆ พอเลเวลสามสิบนะครับเพิ่มมาเป็น หกสิบ ตั๋ว และสุดท้ายในเลเวลสี่สิบห้า ขึ้นไป เราจะได้เป็น แปดสิบ ตั๋วในทุกๆวันนะครับ แต่ก็มีบางอันนะครับที่เราจะสามารถทำได้ฟรี เช่นการเก็บรีวิลูชิเราจะได้เก็บฟรีนะครับ สิบ ครั้งในทุกวันเลย เราจะมีสิทธิ์ได้ของต่างๆมาขายนะครับ แล้วก็มาใช้ด้วย และส่วนมากของที่เราได้จากรีวิลูชินะครับ จะขายเป็นซีนีซะด้วย แล้วก็จะมีการส่ง cat hand นะครับ หรือว่าการส่งแมว อันนี้เราจะใช้ copper ในการซื้อของมาส่งนะ เราจะได้เป็นเหรียญเมโดในการตอบแทน ซึ่งเหรียญเมโดนี้นะครับ เราจะไปอัพตัวละครของเราให้เก่งขึ้นได้ อันนี้แนะนำให้ส่งทุกวันนะ แต่ข้อเสียคือเราจะใช้ copper เยอะมากเลยในช่วงหลังๆ
แต่ถ้าใครยัง เว้นไปก่อนก็ได้นะ
ยิ่งใครนะครับที่มีบัตร วี ไอพีเราจะต้องส่งสองรอบนะครับ
Quest Daily ที่เหลือข้างล่างตรงนี้เราต้องใช้ตั๋วในการเลือก quest แล้วส่วน
รอบละสามครั้งรวมเป็นหก ครั้งนั่นเองแต่ถ้าใครยังไม่มี copper นะครับ
ที่น่าทำที่สุดนะครับ
เว้นไปก่อนก็ได้นะ ส่วน quest Daily ที่เหลือข้างล่างตรงนี้เราจะต้องใช้ตั๋วในการเลือกทำ quest แล้ว ส่วน quest อันที่น่าทำที่สุดนะครับ แล้วก็คนส่วนมากเนี่ยจะเลือกทำก็จะเป็น Anthem แล้วก็ Misty Forest นะครับ พอใช้ตั๋วเยอะลงกับเพื่อนได้ แล้วก็จะได้ไม่ต้องลงหลายรอบด้วย จริงๆไอ้ quest Daily เหล่านี้นะครับแป๊บเดียวก็หมดแล้ว พอเราทำครบ หกสิบ ตั๋วเสร็จแล้วใช่ไหมครับลำดับถัดมาเนี่ยฮะเราก็จะสามารถนำ หกสิบ ตั๋วที่เราใช้ไปเนี่ยครับมาสุ่ม Lucky Wheel ตรงนี้ได้ ในส่วนของ Lucky Wheel ตรงนี้นะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมหมุนวงล้อให้ไปลงหินจิวสีเหลืองอันนี้ได้ก็สามารถเก็บสะสมไปซื้อของทางขวาได้ด้วยนะในหัวข้อถัดมานะครับจะเป็นส่วนของธีมปาร์ตี้แล้วก็งาน prom แต่ว่าคุณผู้ชมครับผมลืมแจ้งคุณผู้ชมไปว่าในหน้า Daily Quest แต่ละ quest เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับเราจะได้ Emblem มา ซึ่งแต่ละ quest จะไม่เหมือนกันด้วย หากเราหา Emblem มาได้ ห้า อันแบบไม่ซ้ำกันนะครับเราจะสามารถนำไปแลกแล้วก็เข้างาน prom ได้ในวันอาทิตย์ฮะซึ่งเราจะเข้าไปเต้นตาม เอ็น พี ซี เราจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากๆเลย หรือว่าเราจะเข้าไปแลกของพร้อมกับสุ่มลอตเตอรี่ได้ด้วย แต่ถ้าหากว่า Emblem ของเราไม่ครบนะครับ เราสามารถกดเปิดกล่อง Emblem ที่เราได้รับจาก Quest Diary อันไหนก็ได้นะครับ ใช่ครับ เมื่อเราเสร็จ Quest Diary อันไหนก็ตามนะครับ เราจะได้รับกล่อง Emblem มา จากนั้นเราก็มาเลือก Emblem อันที่เราไม่มีก็ได้ครับสิ่งต่อไปที่จะต้องทำนั่นก็คือการลง dungeon นะครับ เราสามารถลงได้ สอง รอบต่อวันนะครับ แล้วก็จำกัดการได้รับรางวัล แปด ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ dungeon จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ระดับนะครับ Solo Normal แล้วก็ Hard นะครับ อันนี้แนะนำให้ลงนะ เพราะว่ามันจะได้บูปินเอาไปพัฒนาตัวละครแล้วก็เอาไป craft ของได้ด้วย ลำดับถัดไปจะเป็นการล่า MVP นะครับ MVP ตรงนี้จะมีของรางวัลด้วยกัน สอง แบบนะครับ รางวัลการเข้าร่วมแล้วก็รางวัลที่เราได้ MVP นะครับ ถ้าหากว่าใครไม่สามารถทำ MVP ได้แค่มาเข้าร่วม ห้า ครั้งต่อวันก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบ MVP นะครับ สามารถกดที่มุมขวาบน หรือว่าดูได้ที่ใต้ลิงก์คำอธิบายได้เลยนะครับ แล้วก็การล่า mini boss นะครับ เราจะสามารถฆ่าได้แค่ ห้า ครั้งต่อวันนะครับ การล่า mini boss จะมีด้วยกัน สอง แบบนั่นก็คือการหักไม้บอสแล้วก็การหาเองนะครับ ถ้าหากว่าเราหักไม้บอสนะครับ มันก็จะสุ่ม mini boss ขึ้นมาตามแต่เลเวลของเรา แต่ถ้าเราหาเองนะครับ มันก็จะดีกว่า เผื่อว่าบางคนอยากหาไอเทมเฉพาะตัวบอสนั้นๆนะครับ ส่วน elite นี้จะเป็น monster แสงหรือหัวหน้า monster นะครับ เมื่อเราฆ่าแล้วเราจะได้ เอ พี แล้วก็ job เยอะมาก เราจะสามารถฆ่าได้ ห้า ตัวต่อวัน อันนี้จะไม่มีบอกนะครับว่า monster มันจะอยู่ตรงไหนบ้าง เราจะต้องหาเอง แต่เราก็สามารถกดสุ่มมอน elite จากไม้เล็กได้นะครับ ถ้าไม่อยากหา แล้วก็ อาร์ พี เอ็ม จะเป็นเหมือนการลงหอสัตว์เลี้ยงแต่ว่าเป็นด่านๆไปครับ อันนี้ถ้าไหวแค่ไหนก็ลงแค่นั้นนะ ส่วนนี้จะมีผลกับแพ็ค RO ในส่วนของกล่อง Up Helm ที่ใช้เพชรในการซื้อได้ด้วยนะครับ เช่นกล่องนี้จะต้องลงผ่านชั้นเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงจะปลดล็อกในการซื้อได้ครับ อันนี้เราไม่ต้องลงทุกวันก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่พร้อม เพียงคุณผู้ชมผ่านแค่ชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะมีรางวัลให้เรากดรับทุกวันทางด้านล่างซ้ายนะครับ โดยที่ไม่ต้องลงเลย แล้วก็ไอ Raid Tower นะครับ อันนี้เอาไว้ลงต้นสัปดาห์หรือว่าสุดสัปดาห์ก็ได้นะครับ ของรางวัลเนี่ยค่อนข้างดี ลักษณะจะคล้ายๆกับ พี ซี หรือว่า ROM เลยครับผม อันนี้จะต้องลงด้วยนะ แล้วพอเราเลเวล หกสิบห้า ขึ้นไปนะครับ จะมี dungeon Dreamland ซึ่งเป็นดันที่เราจะสามารถหาไอเทมสัตว์เลี้ยงครับ เราจะสามารถลงได้ สาม ครั้งต่อวันนะครับ แต่ถ้าเราไม่ลงเราก็เก็บตั๋วไว้ลงวันอื่นก็ได้ แล้วสุดท้ายนะครับจะเป็นอีเวนต์ตั้งแต่ ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาเซิร์ฟเวอร์ขึ้นไป ซึ่งเราจะสามารถดูตารางกิจกรรมได้ที่ Weekly Calendar นะครับ ในแต่ละวันจะมีกิจกรรมที่ไม่เหมือนกันฮะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ เราจะเริ่มด้วยกิจกรรม guild party ทำอาหารรวมตัวกับคนในกิลด์ยกเว้นวันอาทิตย์วันเดียวนะครับที่ไม่มีการทำอาหาร แต่ว่าจะเป็นงาน prom งานเต้น ซึ่งเราจะสามารถเข้าร่วมได้ เราก็ต้องรวม emblem อย่างที่ผมได้กล่าวไปในข้างต้นนะ แน่นอนครับตามตารางเนี่ยครับบางวันมันอาจจะมีน้อย บางวันมันอาจจะมีเยอะนะครับในส่วนของกิจกรรม แต่โดยรวมแล้วถ้าหากว่าเรามาเข้าร่วมได้ทุกกิจกรรมนะครับย่อมเป็นเรื่องที่ดีให้กับตัวละครของเรานั้นเก่งขึ้น ผมชอบตรงที่มันเป็นเวลาของคนที่ทำงานนะครับที่สามารถเข้าร่วมได้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับกิจกรรมที่มีอยู่มันก็ไม่ได้นานครับถ้าหากว่าเราทำจริงๆ มันจะไปหนักที่วันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับที่มี สาม กิจกรรมนั่นเอง พอเราหมดกิจกรรมทุกอย่างแล้วนะครับเพื่อนๆก็แค่ไปบอท Monster Research ก็ได้นะครับหรือจะหาคนช่วยลงดันนะครับลงกิจกรรมต่างๆ ซึ่งผู้ที่ช่วยเนี่ยครับก็จะได้รับเหรียญ co-op นำไปแลกของต่างๆได้ เหรียญนี้นะครับต่อวันเราจะได้ ห้าร้อย เหรียญนะครับและจำกัดที่ สองพันห้าร้อย เหรียญต่อสัปดาห์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิป หนึ่ง วันใน Ragnarok Origin ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์และแชร์สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง โฟร์ เอ็ม Channel ด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ